เมืองน้อยวิทยาคม
โรงเรียนเมืองน้อยวิทยาคม ตั้งอยู่ที่หมู่แปด บ้านเมืองน้อย ตำบลเมืองน้อย อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ระดับที่เปิดสอน มัธยมศึกษาตอนต้นถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนเมืองน้อยวิทยาคม ก่อตั้งเมื่อวันที่หนึ่ง เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ดังปทุมมาบานรับแสงอรุณ เรียนดีมีพลานามัยไฟคุณธรรม นำสังคมอุดมการณ์
หนึ่ง งานวิชาการ มีกิจกรรมดังต่อไปนี้ การพัฒนาหลักสูตรและกระบวนการการเรียนรู้ การจัดทำทะเบียนและวัดประเมินผล การบริหารกลุ่มสาระการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การส่งเสริมคุณภาพการจัดการศึกษา การส่งเสริมพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา การพัฒนาห้องสมุดและแหล่งเรียนรู้ การสร้างเครือข่าย พัฒนาหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้
เรียนดีมีพลานามัยไฟคุณธรรม นำสังคมอุดมการณ์ชาวมนค
สอง
ขยัน
กิจการนักเรียน มีการจัดกิจกรรมดังต่อไปนี้ หนึ่ง กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง สอง กิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน สาม กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา สี่ กิจกรรมวันสำคัญทางสถาบันพระมหากษัตริย์ ห้า โครงการทัศนศึกษาและกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี หก การมอบประกาศนียบัตรและปัจฉิมนิเทศ เจ็ด กิจกรรมการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แปด กิจกรรมร่วมกันกับชุมชนอาทิเช่น บุญบั้งไฟ ผ้าป่า บุญกฐิน เก้า กิจกรรมพัฒนาอาคารสถานที่
เมืองน้อยวิทยาคม หล่อหลอมอบรมเยาวชนชาติไทย ให้เป็น
งานบุคคล หนึ่ง การพัฒนาบุคลากรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ สอง การประชุมสัมมนาเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สาม การบรรจุแต่งตั้งบุคลากรประจำสายงาน สี่ พิจารณาความดีความชอบของบุคลากร ห้า ส่งเสริมการทำกิจกรรมต่างๆของบุคลากรในโรงเรียน
นำสังคมอุดมการณ์ชาวมนค ขยันหมั่นเพียรไม่เคยย่อท้อ ร่วมเกื้อก่อชาติศาสตร์กษัตริย์ยั่งยืนนาน
งานงบประมาณ หนึ่ง การวางแผนการเงินของโรงเรียน สอง การจัดการเกี่ยวกับทรัพย์สินของโรงเรียนโดยส่วนรวม สาม การควบคุมการดำเนินงานทางการเงินเพื่อให้มีประสิทธิภาพให้เป็นไปตามมาตรฐานและกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้อง สี่ การจัดการเกี่ยวกับการรับและจ่ายเงินของโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ
เรียนดีมีพลานามัยไฟคุณธรรม นำสังคมอุดมการณ์ชาวมนค ขยัน